เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะ ฝากบอกเอาไว้แบบนี้ได้ไหม ข่าวดีคือเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้มีตัวตนว่าเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ โน ไม่ใช่ แต่เจ้ากรรมนายเวร เป็นเพียงหน้าที่และกฎหนึ่ง ที่ถูก พวกเราสร้างขึ้นมาจากกระบวนการ ความคิดคำพูดการกระทำของพวกเรา จริงๆเจ้ากรรมนายเวรเป็นเพียงแค่ สิ่งที่พูดขึ้นมาค่ะ แล้วจะต้องได้รับในเรื่องใดๆ แต่ตัวตนจริงๆแล้วอะค่ะ บางคนไปเจอคนที่อาฆาต ดวงจิตยังไม่ไปไหนก็มี อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่จริงๆแล้วเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้เป็นแบบว่า ฉันไปตีหัวคนนี้ แล้วคนนี้มาตีหัวฉันกลับคืนมา แต่ว่าเขาตายไปแล้วนะ แล้วเขาก็มานั่งตีหัวเราทุกวันทุกวันทำให้เราปวดหัว อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ดูหนังผีมากเกินไป อันนี้ไม่ใช่ บางคนบอกว่า โอ๊ยเนี่ย เป็นไมเกรน ชาติที่แล้วเนี่ย ทุบหัวปลามาตลอดเวลา ตอนเนี้ยปลาลุมกัดหัว ถามว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องของวิบากกรรมเนี่ย พลังงานให้ผลตามเรื่องราว แต่ปลาที่เราฆ่าเขา คนที่เราเคยทำร้ายเขา เขาก็มีวิบากกรรมวิถีชีวิตของเขา ดวงจิตเขาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด เขาไม่มานั่งอยู่กับเราตลอดเวลาขนาดนั้นหรอกนะ ดวงจิตไม่ได้เป็นแบบนั้น ดวงจิตเขาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ตัวเราเองเนี่ย บางครั้งบางทีตัวเราเองเนี่ย เราก็อาจจะ เคยทำไม่ดีกับคนคนหนึ่ง แล้วเราก็คิดว่า เนี่ย เราไม่อยากให้คนนี้เขาประสบความสำเร็จ เราไม่อยากให้คนนี้มีชีวิตที่ดี แล้วเราก็แบบฝังจิตฝังใจกับเขา พวกเราอาจจะเคยเป็นอย่างนั้นกันมาก่อนก็ได้ นั่นเองอาจจะเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนก็ได้ แต่เราจำไม่ได้แหละ เราจำไม่ได้แล้ว เราเกิดในชาตินี้เราจำไม่ได้ละ ทุกคนล้วนมีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นของตัวเอง แต่ วิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรเป็นเพียงแค่เครื่องมือ เหมือน กฎหมายทุกคน เหมือนกฎหมาย เหมือนกฎหมาย ที่ให้ผลให้เราเรียนรู้ว่าเจ็บไหม ทุกข์ไหม เรียนรู้อะไรไหม จากสิ่งที่เราเคยทำ เขาจะให้ผลกับเรื่องราว และให้เราเรียนรู้ และเราจะทำใจอย่างไรกับสิ่งที่เราเกิดขึ้น เราจะเป็นเหมือนเดิมคืออาฆาต ไม่ยอม แต่สิ่งเหล่านี้เขาจะไม่ได้มาเป็นรูปแบบของแบบคนนี้คนนั้น แต่เขาจะมาในรูปแบบของเรื่องราว แต่เขาจะใช้คนทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเราเป็นเครื่องมือ นี่คือกฎของกฎแห่งกรรม กฎของกฎแห่งกรรมไม่ใช่วิญญาณที่ตามมาแบบบีบหัวเราขี่คอเราโน่ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวขนาดนั้น มันไม่ใช่หนังผี แต่จะบอกกับพวกเราว่าพวกเราทำอะไรเอาไว้ พวกเราก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนั้น มันจึงเกิดมาเป็นดวงชะตาไง ดวงชะตาที่นักโหราศาสตร์อ่านว่าทำไมถึงมีนักพยากรณ์ เพราะกฎแห่งกรรมมันให้ผลอะไร นักพยากรณ์เขาอ่านกฎแห่งกรรมของพวกเรา ซึ่งนักเรียกว่าแผนที่ชีวิต ถ้าฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า life map หรือว่าพิมพ์เขียวในศาสตร์โหราศาสตร์สากลจะฟังดูแบบ ดูเป็นคำพูดที่มันดูสวยหรูหน่อย ว่า life map สำหรับนัทมันคือแผนที่ชีวิต แผนที่ชีวิตมันคืออะไร มันคือเรื่องราวที่เราต้องมานั่งเจอตามกฎแห่งกรรมที่เราเคยทำ แต่คนคนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราขนาดนั้น เพียงแต่แค่ว่าเขาจะต้องทำหน้าที่เข้ามาเพื่อทำหน้าที่ ในการที่จะต้องเรียนรู้ความทุกข์นั้น ฉะนั้นวันนี้เราก็แค่ต้องเรียนรู้กับความทุกข์นี้ แต่ คนคนนั้นเขาอาจจะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เราทุกข์ขนาดนั้นก็ได้นะ คนคนนั้นเขาอาจไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องทำให้เรารู้สึกเสียใจ กับสิ่งที่ตัวเขาเป็นก็ได้นะ เพียงแต่ เขาถูกใช้เป็นเครื่องมือ จากสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม เพื่อให้เราเรียนรู้ เพราะ มารจะใช้คนทุกคน สัตว์ทุกตัว สิ่งที่เรารักทุกอย่างที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา ในการที่ให้พวกเราเรียนรู้ ในการที่จะ สอบพวกเรา ฉะนั้นพวกเราไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงทุกข์กับคนที่เรารัก ทำไมเราถึงเสียใจกับคนที่เรารู้สึกดีๆ ทำไมเราถึงผิดหวังกับคนที่เราปรารถนาดี